สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาต่อกันที่บท3นะครับ เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ ตัวประกอบเนี่ยหมายถึง จำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดได้ลงตัว เช่น A จะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หาร A ลงตัว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือว่า A หาร B ลงตัวนั่นเอง ตัวอย่างเช่น 30 หารด้วย 6 ลงตัวนะครับ แสดงว่า 6 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 30 ในขณะที่ 30 เนี่ยหารด้วย 4 เนี่ยไม่ลงตัว แสดงว่า 4 เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ 30 เป็นต้นนะครับ หรือจำนวนที่หาร 18 ลงตัวประกอบด้วย 1 2 3 6 9 18 แสดงว่า 1 2 3 6 9 18 เนี่ย เป็นตัวประกอบของ 18 นะครับ จำนวนเฉพาะเนี่ยหมายถึงจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว หรือคือ 1 1 กับตัวมันเองนะครับ การหาตัวประกอบของจำนวนนับใดๆเนี่ยจะพบว่าบางจำนวนจะมีบางจำนวนที่ประกอบบางจำนวนที่ตัวประกอบมีเพียง1ตัวเนี่ย บางจำนวนมีตัวประกอบ2ตัว ในขณะที่บางตัวมีตัวประกอบมากกว่า2ตัว ตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวอย่าง ตัวประกอบของ 12 ประกอบด้วย 1 2 3 4 6 12 ตัวประกอบเฉพาะของ 12 เนี่ย ก็คือจะประกอบไปด้วย 2 และ 3 ทั้งนี้เพราะว่า 2 และ 3 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 12 และเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ เพราะว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยหมายอย่างที่กล่าวตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ ว่ามันจะมีเลข 1 แล้วก็ตัวมันเองที่หารลงตัวนะครับ การแยกตัวประกอบเนี่ยหมายถึงการเขียนในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะ ของจำนวนนับนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น 12 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3จากตัวอย่างจะพบว่า 2 และ 3 เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะ ของ 12 ซึ่งอาจมีการคูณซ้ำได้หลายครั้งก็ได้ และการคูณซ้ำหลายหลายครั้งสามารถเขียนอยู่ในรูปยกกำลังได้นะครับ กล่าวคือเราจะแยกตัวประกอบเนี่ยของ 12 เนี่ยเป็น คูณ 3 แทนที่จะเป็น2คูณ2คูณ3ครับผม อ่านได้2อ่านว่าหรือว่าอ่านว่า2ยกกำลัง2นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ4นั่นเองนะครับ การหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะครับ หมายถึงจำนวนที่สามารถหารจำนวนนับที่กำหนดให้ตั้งแต่2จำนวนลงตัวนะครับ ขั้นตอนในการหาตัวหารร่วม จะต้องเริ่มจาก 1. หาตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ 2. พิจารณาตัว ประกอบว่า ซ้ำ ว่าซ้ำกันหรือไม่นะครับ นำตัวประกอบที่ชี้ที่ซ้ำกัน เป็นตัวหารร่วมนะครับ ตัวอย่างเช่นจงหาตัวหารร่วมของ12และ18นะครับ ตัวประกอบของ12ก็คือ1 2 3 4 6 12ตัวประกอบของ18คือ1 2 3 6 9 18ดังนั้นจะเห็นได้ว่าตัวประกอบ ร่วมของ12 12และ18เนี่ยก็คือ1 2และ3นะครับเองนะครับนั่นคือตัวประกอบร่วมนะครับ คอรนอเนี่ย บางทีก็เรียกว่าคูณร่วมน้อยนะครับหมายถึงการคูณหมายถึงตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ คอรนอจะเกิดขึ้นเมื่อมีจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปการหารคอรนอสามารถหาได้หลายวิธีดังนี้นะครับ วิธีที่1วิธีหาตัวประกอบ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ หาว่าจำนวนนับที่กำหนด หาว่าจำนวนนับ ที่กำหนดมาเนี่ยให้เป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้าง 2. หาตัวคูณร่วม ของข้อ 1 3. นำตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดที่ในข้อ 1 และ 2 ในข้อ 2 เนี่ยเป็นคอรนอครับตัวอย่างเช่นจงหาคอรนอของ 12 18 12 เป็นตัวประกอบของ 12 24 36 48 60 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับที่คูณ 12 ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ 18 เป็นตัวประกอบของ 18 36 54 72 90 ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวคูณร่วมของ 12 และ 18 เนี่ย ก็คือ 36 และ 72 ก็หมายถึงว่า จำนวน 2 ตัวเนี้ยมีตัวไหนที่เขาคูณร่วมกันเนี่ยแล้วมันเหมือนกันและเป็นค่าที่น้อยที่สุดของจำนวนนั้นก็เราก็เอามาใส่อย่างเช่นจำนวน 12 เนี่ยมีตัวคูณร่วมน้อยที่สุดที่เหมือนกับ ตัวประกอบของเลข 18 เนี่ยก็คือ 36 ก็คือเอามาใส่ก็คือครับผมแล้วก็ตัวประกอบของ7ของ18ที่คูณ ที่มีค่าน้อยที่สุดที่เท่ากับ 12 ที่เหมือนกับ 12 เนี่ยก็คือ 72 นั่นเองดังนั้นคอรนอของ 12 และ 18 เนี่ยก็คือ 36 นั่นเองครับผม วิธีที่ 3 วิธีตั้งหารนะครับ มีขั้นตอนดังนี้ 1. หารจำนวนนับที่กำหนดให้ด้วยตัวประกอบเฉพาะของมัน 2. ในกรณีที่หารไม่ลงตัวทั้งหมดสามารถลดหลั่นได้ตามลำดับ 3. หารไปเรื่อยๆจนผลหารของทุกจำนวนมีค่าเท่ากับ 1 4. นำตัวหารทั้งหมดคูณกัน ผลคูณที่ได้คือคอรนอ ฟังน่าจะงงครับตัวอย่างมาดูตัวอย่างกันตัวอย่างจงหาหรมของ12และ18 12และ18หรมคือหารร่วมน้อยนั่นเองครับมีตัวอะไรที่หารลงตัวและมีค่าน้อยที่สุดที่หาร12กับ18ลงตัวและมีค่าสุดก็คือตัวเลข2นั่นเองนะครับ2 2 2หาร2ได้6 2หาร18ได้9ได้6กับ9แล้วนะครับและทีนี้หรมของ6กับ9คืออะไร ก็คือตัวที่หาร6กับ9ลงตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือ3นั่นเอง3หาร6ได้2 3หาร9ได้3ได้เลข2กับเลข3นะครับและทีนี้หรมของ2และ3เนี่ยคืออะไร ก็คือเลข2นั่นเองคือเลข2เลข2เนี่ยหาร2ได้1หาร3ไม่ได้เราดึง3ลงมาก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ได้เลข1กับเลข3ทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะค่าสุดท้ายเนี่ยจะให้มันเหลือเลข1เหลือเพียงแค่เลข1นะครับต่อมาเราเหลือเลข1กับเลข3หรมของ3ก็คือ3หารร่วมมากหารร่วมมากของ3หารร่วมมากของ3ก็คือ3นั่นเอง3หาร1ไม่ได้โอเคชัก1ลงมาแล้วหาร3ก็ได้1โอเคเหลือ1กับ1โอเคนั่นคือค่าคำตอบสุดท้ายครับ ดังนั้นหรมของ12และ18คือ2คูณ3คูณ2คูณ3เท่ากับ36นั่นเองจะเห็นว่าเราจะเอาเลขข้างหน้าเราจะเอาเลขหรมที่เราหาแต่ละบรรทัดเนี่ยเอาข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยก็คือ2 3 2 3เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันก็จะได้ค่าเท่ากับ36หรือหรมของ12กับ13เนี่ยก็คือ10คือ36นั่นเอง